ข่าวด่วนสะเทือนวงการครับ ศิลปินชื่อดังระดับประเทศนะครับผมนักร้องเจ้าของผลงานหลายพันล้านวิว ประกาศจุดยืนชัดเจนครับผมว่าไม่ขอเข้าร่วม และไม่ขอรับรางวัลนี้อีกต่อไปเกิดอีหยังขึ้นสาวสีอ่าต้องบอกก่อนนะครับว่าช่วงนี้ก็เรียกได้ว่าเราจะเห็นรางวัลต่างๆ
ค่ะ
ก็เริ่มเป็นเทศกาลเหมือนเทศกาลมอบรางวัลเพื่อเป็นเกียรติให้กับศิลปินหรือว่าคนบันเทิงในหลายๆ สาขาเนาะสาวสีเนาะและรางวัลก็จะแบ่งเป็นทั้งรางวัลประเภทที่คณะกรรมการเป็นคนคัดสรรเป็นคนเลือกนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งประเภทก็คือรางวัลประเภทที่ผ่านการโหวตผ่านการร่วมกิจกรรมของ
ค่ะ
เอฟ ซี Fan Club นะครับ การโหวตก็จะมีทั้งการโหวตแบบฟรี แล้วก็การโหวตแบบเสียเงิน แต่ทีนี้
ค่ะ
อ่าแต่ทีนี้นะครับ มีพอมีการประกาศรางวัล พอมีการโหวตเกิดขึ้น ก็หลังจากหลังจากการประกาศเนี่ย ก็จะต้องมีกระแสหรือมีดราม่าเข้ามาเสมอ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่า
ค่ะ
เอฟ ซี แฟนคลับของศิลปินแต่ละท่านเนี่ย ก็ได้มีการทุ่มเท ได้มีการร่วมร่วมโหวตเข้าไปกันอย่างถล่มทลาย
ค่ะ
เพื่อให้ศิลปินที่เขารักเนี่ยได้รางวัลนั้นไปครอง แต่ทีนี้การโหวตพี่น้องครับ
ค่ะ
การโหวตหรือว่าการชิงชัยในต่างๆเนี่ยแน่นอนแหละครับว่าต้องมีผู้ชนะเพียงแค่หนึ่งเดียว
ใช่
อ่าก็จะมีทั้งผิดหวัง แล้วก็มีทั้งดีใจ
สมบัติอ่า
สมหวังอ่าก็มีทั้งสมหวัง แต่ทีนี้จนล่าสุดนะครับ เราก็เห็นศิลปินท่านนี้ก็ได้ประกาศจุดยืนแบบนี้มาสักระยะหนึ่งแล้ว และเขาก็ได้ประกาศเหมือนเดิม
ในทุก
ในทุกๆปีว่า
ๆค่ะ
แบบนี้พี่น้องครับ พอประกาศว่าจะไม่ขอเข้ารับรางวัลที่อ่าเป็นการโหวตเนี่ยที่ใช้เงินโหวตนะครับ จะรายการหรือประเภทไหนก็ตาม ถึงจะคะแนนเยอะหรือคะแนนน้อยผมไม่ซีเรียส ถ้าจะมีรางวัลจริงๆ ผมอยากให้มันเกิดขึ้นจากคุณภาพของผมในปีนั้นน่ะว่าผมควรที่จะเข้าชิงเพราะอะไร
ค่ะ
แล้วผู้ใหญ่ทุกคนตัดสินว่านี่คือรางวัลที่เหมาะสมให้แก่นักร้องศิลปินคนนั้น ไม่ใช่แฟนคลับใครรวย ผลโหวตเยอะ
อืม
ถึงจะได้รางวัล
อืม
ยุคเศรษฐกิจแบบนี้ผมสงสารแฟนคลับอ่า
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ผมสงสารครับ คนละสี่บาทห้าบาทก็คือเงิน
อืม
อ่ารางวัลของผมคือความสำเร็จของผม คือพวกคุณทุกคนที่ตั้งใจทุ่มเท
ค่ะ
ตั้งใจจะให้เนี่ย เปลี่ยนจากเงินเนี่ยมาเป็นความรู้สึกก็พอ ขอบคุณมากๆครับ
อืม
ถึงแฟนคลับทุกคน อ่า เอาอ่านมาถึงขนาดนี้ก็ต้องขอเฉลยหน่อยไหมว่าเป็นศิลปินท่านไหน
ค่ะ
อ่า นั่นก็คือ
ก็น่า
คุณเบิ้ลปทุมราชนะครับ เป็นทั้งนักร้อง เป็นทั้งดารา เป็นทั้งอาจารย์นักแต่งเพลง
ค่ะ
เป็นทั้งอินฟู
ค่ะ
และก็เป็นทั้งหัวหน้าวงหมอลำ
พิธีกร อ่า
อ่า
พิธีกรรายการแล้วก็เป็นล่าสุดที่ที่ได้รับตำแหน่งหมาดๆก็คือผู้บริหารวงหมอลำหนุพานวิเศษศิลป์
ครับ ครับผม
อ่าค่ะ
อ่ะ ยังไง
ซึ่ง
คุณเบิ้ลปทุมราชเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นศิลปินที่โด่งดังมากๆ ทั้งในวงการเพลง
ค่ะ
ในวงการลูกทุ่ง ในวงการหมอลำ แล้วก็ใน อ่า เขาเรียกว่าตามโซเชียลสื่อ
สื่อโซเชียล
อ่า
ค่ะ
ทุก ทุก อ่า ยังไงอะ ทุกแพลตฟอร์มอะเนาะ อืม
อ่าไม่ว่าจะเป็นสื่อทางทีวีนะคะหรือว่าในโซเชียลมีเดียต่างๆเงี้ยค่ะเขาก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคนค่ะที่มีแฟนคลับ
ครับ
เอฟ ซี ติดตามกันอย่างเหนียวแน่นแล้วก็เยอะมากๆด้วยผู้ติดตามมากกว่า สี่จุดห้า ล้านคนอ่า
อืม
ก็คือสี่ล้าน
อันนี้คือใน Facebook นะครับ
เนาะค่ะในในหน้าเพจด้วยค่ะ
ครับ อ่ะ ก็มีปี หกสี่ นะครับ ที่คุณเบิ้ลปทุมราชเนี่ยได้ออกมาประกาศว่าผมเบิ้ลปทุมราชขอประกาศว่าไม่ขอรับรางวัลที่บ่าวโจ้อ่านไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ซึ่งเป็นโพสต์ของทางคุณเบิ้ลปทุมราชได้โพสต์ไว้เมื่อ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พี่น้องครับ และคุณเบิ้ลปทุมราชก็ได้มีการเคลื่อนไหว หรือมีการแสดงจุดยืนอย่างชัดเจนแบบนี้มาทุกปี จนล่าสุดนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เหมือนกัน หนึ่งปีต่อมาหลังจากนั้นนะครับ
ค่ะ
ได้เห็นทางข่าวลูก ทางเพจคนลูกทุ่งนะครับ ได้ลงข่าวนี้ไว้เหมือนกันว่า เบิ้ลปทุมราชฟาดรางวัล จากการโหวตหากินกับแฟนคลับ ทำเอานักร้องลูกทุ่งชื่อดังเบิ้ลปทุมราชนะครับ ถึงกับต้องประกาศผ่าน เฟซบุ๊ก เบิ้ลปทุมราช ขอย้ำคำเดิม ขอย้ำคำเดิมนะครับ ว่าจะไม่ขอรับรางวัลใดๆ จากเวทีใดๆ ที่แฟนคลับของตนเนี่ยต้องเสียเงินเพื่อที่จะโหวตให้ตัวเองได้รับรางวัล แต่ถ้าหากว่ารางวัลนั้น อ่า ได้มาเพราะผลงานก็ยินดีรับไว้อย่างเต็มใจ
ค่ะ
อย่างที่เจ้าตัวได้บอกไว้นะครับว่าปีนี้ยังยืนยันคำเดิมว่าจะไม่รับรางวัลจากการที่ใช้เงินแฟนคลับโหวต
ค่ะ
ถ้าเกิดปีนั้นผมเหมาะสมที่จะได้รับรางวัลเนี่ย และผมมีผลงานที่ดีจริง
ค่ะ
ผมยินดีมากๆที่จะรับครับ และผมจะพาแฟนคลับเนี่ยไปร่วมงานอย่างมีความสุข แต่ ถ้าผมยืนยันว่าไม่รับแล้ว ขออย่าเอารูปผมไปขึ้นเพื่อหาเงินจากแฟนคลับของผมนะครับ เพราะบางคนเขาก็สนับสนุนด้วยใจ ไม่ได้มีเงินเยอะแต่อย่างใดกราบขอบพระคุณครับ อ่ะ นี่นะครับ ก็เป็นบทความหรือว่าเป็นข่าวจากเพจคนลุกทุ่งได้ลงไว้เมื่อ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับสาวศรี อ่ะ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งในปีนี้เราก็ยังคงเห็นโพสต์ของคุณเบิ้ลเช่นเคยนะคะ ก็โพสต์นี้มาจากวันที่หนึ่งมีนาคม ก็เหมือนที่บ่าวโจ้ได้อ่านเลยค่ะ ใจความเนื้อหาก็ไปกันเลย แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ คุณเองก็ได้บอกว่าคุณเบิ้ลนะคะ ไม่ไม่แบบว่าไม่ขอเข้าร่วม แต่ก็ยังคงสนับสนุนทุกรางวัลและทุกศิลปินนะคะที่เขาได้รับรางวัลอยู่เช่นเคยนั่นก็คือยังคงเอ่อเป็นกำลังใจอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
ซึ่งเรามองเป็นอีกมุมมองแนวคิดหนึ่งค่ะ ไม่ได้มีเจตนาที่จะแตกแยกจากผู้คน แต่ว่าการเสนอแนวคิดนี้มันเนื่องมาจากคุณเบิ้ลเองนะคะ
อืม
มาจากครอบครัวเรียกว่าคุณพ่อคุณแม่นะคะมาก่อสร้าง
อื
ซึ่งเขาอะเห็นคุณค่าในน้ำเงินเงินเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นที่คุณตัวอ่านบอกว่าสี่บาทก็คือเงิน
ม อืม
ซึ่งก็เห็นใจมากๆตรงนั้นก็คือเอาสามารถที่จะเอาเงินตรงนี้ไปทำอย่างอื่นได้ หรือว่าจะไปสร้างคุณประโยชน์ก็ได้นะคะส่วนตัวคุณเบิ้ลเอง
ครับ
ถ้าเป็นรางวัลก็คือถ้ารับจากผลงาน
อืม
หรือว่าจากทางคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ยมอบให้ก็ยินดีเป็นอย่างมากค่ะ
ครับผมก็เรียกว่าเป็นหนึ่งศิลปินเนาะที่ออกมาประกาศแบบนี้ก็เราไม่ค่อยเห็นเนาะสาวศรีเนาะเราไม่ค่อยเห็นนะว่าจะมีศิลปินออกมาประกาศที่จะแสดงจุดยืนอย่างชัดเจนจริงๆ
ค่ะ
แล้วก็ในความคิดของคุณเบิ้ลเหมือนที่สาวศรีได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้เลยว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะคัดค้านหรือไม่ได้มีเจตนาที่จะอ่าอ่าทำตัวแปลกแยกแต่อย่างใดพี่น้องครับเพียงแต่ว่าเล็งเห็นนะครับในการที่แฟนคลับเนี่ยจะต้องเสียเงินเข้าไปโหวตคุณเบิ้ลปทุมราชก็มองว่าถ้าเป็นแบบนั้นแล้วแฟนคลับ เอฟ ซี จะต้องไปโหวตเสียเงินเพื่อให้ตัวเองได้รับรางวัลเนี่ยตัวเองก็ไม่ขอเข้าร่วมในรายการต่างๆที่มีการโหวตแล้วก็โหวตแบบเสียเงินแบบนี้ดีกว่าอ่าก็เรียกว่าเนี่ยพี่น้องครับพอหลังจากที่คุณเบิ้ลปทุมราชนะครับได้แสดงเจตนาหรือประกาศจุดยืนแบบนี้มาในหลายๆปีแล้วก็ประกาศในทุกๆปีนะครับก็
ค่ะ ค่ะ
มีแฟนคลับมี เอฟ ซี ก็เข้าไปคอมเมนต์อย่างถล่มทลายเหมือนกันเพราะว่าอ่ายังไงอะว่าบางคนก็คือเออเห็นด้วยเนาะเห็นด้วยจริงๆเอาเอาเงินหรือว่า
ด้วย ใจตก อย่างเงี้ยทุนมาก
อืม
อ่า
ครับ ไปสนับสนุนในทุใน
ค่ะซึ่ง
ในช่องทางอื่นดีกว่า อะไรอย่างเงี้ย อืมในรูปแบบอื่นดีกว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
อย่างเช่น สนับสนุนผลงานของศิลปิน ผลักดัน ส่งเสริม ช่วยแชร์ กดไลค์ให้กับผลงานของศิลปินทุก ๆ ผลงาน แล้วก็สนับสนุนอย่างเช่น
ค่ะ
อ่า ไม่ว่าจะเป็น ในทุก ๆ รูปแบบนั่นแหละที่ศิลปินได้ อ่า สร้างผลงานขึ้นมาอืม
สร้างผลงาน ใช่
นั่นคือความภูมิใจของเขาพี่น้องครับ ยิ่งสมมุติว่า อาอย่างปล่อยผลงานเพลงออกมาแล้วแฟนคลับถูกอกถูกใจ
ค่ะ
อย่างเงี้ย ยอดวิวเยอะ อย่างเงี้ยอันเนี้ยคือความภูมิใจของศิลปิน
ค่ะ
อา
ใช่ ถือว่าประสบความสำเร็จไปอีกก้าวหนึ่งค่ะ
ครับ
แต่ใดๆแล้วนะคะ ทางด้านคุณเบิ้ลเองก็จุดยืนนั่นแหละค่ะ ก็คือยืนยันมาหลายปีแล้ว แล้วก็ยังคงยึดมั่นนะคะ
อืม
ในประโยคนี้เสมอว่าไม่รับรางวัลที่ใช้วิธีการโหวตหรือใช้เงิน
อืม
อ่า ซึ่งมันจะเป็นแฟนคลับ เอฟ ซี ทุนเยอะอะไรเงี้ย ท่านใดที่ทุนเยอะเขาก็ได้ไป
อืม
ซึ่งคุณเบิ้ลเองมองว่าน่าจะไม่เข้าร่วมดีกว่า
อืม
สำหรับคุณเบิ้ล
แล้ว แล้วทีนี้คือมัน
อ่า
มันมักจะมี Drama พี่น้องครับ เพราะว่าหลังจากโหวตเสร็จ
ค่ะ
ประกาศผลเสร็จ อย่างเงี้ย พอ ศิ พอแฟนคลับเนี่ยร่วมโหวตให้ศิลปินกันเข้าไปเยอะ ๆ แล้ว คือแล้วใน ในรางวัลต่าง ๆ เขาก็ไม่ได้เผยคะแนนออกมาอย่างชัดเจนไงสาวศรี
เผยทั้งหมดหน้ากระดาน
อา ไม่ได้เผยออกมาทั้งหมด แล้วทีนี้ อ้าว สรุปอะไรยังไง โหวตเข้าไปกันตั้งเยอะแยะแล้ว อา อย่างเงี้ย
อย่าง อย่างสาวสีโหวตเข้าไปโหวตไปประมาณหมื่น
อืม
เอ้าเราก็เยอะอยู่นะ
อืม
คนที่หลักกี่หมื่น
อืม
คนนี้ก็อีกหมื่น คนนี้ก็อีกหมื่นหนึ่ง
อืม
คือเอ้าเราก็โหวตกันไปเยอะอยู่นะ ยังไม่ชนะอีกหรอคือเขาก็จะเป็นดราม่ากันตรงนี้
ครับ
ซึ่งมันไม่ได้เห็นคะแนนหน้าบ้านหลังบ้านจริงๆ ที่เป็นแบบว่าเป็นกระดาษ เป็นเป็นลายลักษณ์อักษรออกมา
อืม เนาะ
อ่า ซึ่งก็เลยทำให้เกิดเป็นประเด็นถกเถียงว่า เอ๊ะ แล้วที่เราโหวต โหวตไปเนี่ย มัน มันได้จริงไหม
อืม นั่นแหละพี่น้องครับ
อืม
อะ นี่ก็คือเป็นศิลปินที่บอกเลยว่าหัวใจแบบหล่อมาก เป็นห่วงศิลปินของเขา
ได้ค่ะ
แล้วก็ขอย้ำคำเดิม ขอประกาศเลยว่า ไม่ขอเข้าร่วม และก็ไม่ขอรับรางวัลที่มาจากการโหวตที่แฟนคลับ เอฟ ซี ต้องเสียเงินเข้าไปโหวตนะครับผม อะ นี่ก็คือคุณเบิ้ล ปทุมราชนะครับ อา
ค่ะ
อะ สำหรับวันนี้นะครับ
ก็ใครที่มีความคิดเห็นที่แตกต่างเนาะก็ไม่ได้ว่ากัน
อือฮึ
เพราะว่าแต่ละคนก็จะมีความคิดเห็นที่ไม่เหมือนกัน ใครที่มีความคิดเห็นแตกต่างออกไป ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคะ แต่กรุณาคอมเมนต์อย่างสุภาพด้วยเนาะ
ครับผม
ค่ะสำหรับคลิปนี้เราสองคนก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ
อา
ไว้พบกันคลิปหน้าค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ